กลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะกับช่วงนี้เลยโอ้
โอ้โหบางกอก
โหบางกอกตอนนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศของปีที่หกค่ะฤดูร้อนนะคะรอบสี่ทีมค้นหาโรงเรียนแรกค่ะเข้ารอบชิงแชมป์ฤดูร้อนแล้ว
โอ้โหภูมิใจนำเสนอเลยครับน้องจุ๋ย
ค่ะ
โรงเรียนแรกครับเป็นโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจากจังหวัดสมุทรปราการ
อ้าว
ดีกรีที่เขาทำได้ดีที่สุดคือผ่านเข้ามาถึงรอบสี่ทีมสุดท้าย
โรงเรียนนี้ค่ะมาจากจังหวัดของจุยเลยจังหวัดนครราชสีมาค่ะโรงเรียนบัวใหญ่นะคะเป็นถึงรองแชมป์
ครับ
of the champ มาแล้ว
และที่สำคัญตอนที่จุ๋ยยังไม่ได้มานั่งทำรายการตรงนี้จุ๋ยรู้ไหมว่าทั้งสองโรงเรียนเนี่ยเขาเคยเสมอกัน
ยังไงคะ
และเป็นคู่แรกในหกปีของชิงช้าสวรรค์
ฮะมันเป็นไปได้เหรอคะว่าเสมอกัน
โรงเรียนเดียวโรงเรียนพอเสมอกันปุ๊บมีแข่งล้างตาพอมาแข่งล้างตาปุ๊บนะครับวิสุทธิกษัตรีจากสมุทรปราการชนะบัวใหญ่จากนครราชสีมา
แล้วยังไงคะ ตายแล้วตายแล้ว
อับบ้านแล้วแล้ววันนี้เขาต้องมาเจอกันด้วย
นั่นน่ะสิคะ
จะเป็นการล้างตาหรือเป็นการตอกย้ำอ้าวน่าทัศนาทีเดียวเชียว
อ้าว ถ้าน่าทัศนาอย่างนี้แล้วก็นะคะไปดูกันดีกว่าว่าเขาเตรียมอะไรมาให้พวกเราชมไปดูกันเลยค่ะกับช่วงนี้นะคะโอ้โหบางกอก
ครับ โอ้โหบางกอก
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาเล่นกลให้ดูหนึ่งกลนะครับชื่อว่ากลตำรวจจับผู้ร้ายนะครับเราจะเอาคิงออกมาก่อนนะครับสองใบนะครับ
แบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นการแสดงนะครับน้องๆ
ครับผมถือไว้ก่อนครับ เดี๋ยวให้ผู้ชมเลือกไพ่ไปดูหนึ่งใบนะครับ
เอาละครับเลือกมาแล้วครับเป็นอะไรครับ
เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูเลยครับ
นี่ครับ คิงโพดำนะครับ
โอเคนะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวแบมือหน่อยครับผม เอาไพ่วางไว้นี่นะครับ ตัดไพ่โอเคแล้วตัดไพ่อีกหนึ่งทีนะครับ
เอาละครับมาดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
ครับทุกคนจำใบที่เลือกได้ใช่ไหมครับใบที่เลือกนะครับจะเป็นโจรนะครับส่วนคิงสองใบนี้นะครับ จะเป็นตำรวจนะครับ
ครับ
ตำรวจมีหน้าที่ทำอะไรครับผม
จับโจรสิครับ
จับผู้ร้ายนะครับ ตำรวจจะจับผู้ร้ายครับผม
เอาละครับมาดูตำรวจจับผู้ร้ายว่าจะจับได้หรือเปล่าครับ
โอเคครับผม
โอ้โห
ตำรวจก็จะจับผู้ร้ายอยู่นะครับ
ได้จริงๆนะครับตรงกันเป๊ะเลยครับโฉมหน้าผู้ร้ายของเรา
นี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเล่นกลนะครับการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับถึงแม้ผมจะร้อนเงินเท่าไหร่ก็ตามนะครับ
ครับ
ร้อนอย่างนี้ครับ
แม่ร้อนสไฟลุกเลยนะครับน้องอ้าวอย่าลืมเชียร์โรงเรียนนี้กันด้วยนะครับไปต่อกันที่โรงเรียนต่อไปเลยครับโรงเรียนบัวใหญ่จากนครราชสีมาครับ แม่น้องๆกำลังร้องเพลงรวมใจกันเต็มที่ครับ ดูครับสีหน้าแววตา ความมุ่งมั่นครับ ทุกคนช่วยกันร้องอย่างเต็มที่ครับ
บัวใหญ่ บัวใหญ่ บัวใหญ่
พลังใจดีขนาดนี้ไม่เชียร์ไม่ได้แล้วนะครับแต่ช่วงนี้ไปพักชม